เออโอเคสวัสดีครับผม ผมนาย LunaticDeception นะครับ วันนี้ วันนี้ผมจะมา cast เกมกันอีกรอบหนึ่ง เกมที่จะมา cast วันนี้ก็คือเออ Octodad หรือหมึกพองนะครับ แปลไทยๆได้เป็นตรงเลย โอเค เห็นคุณเห็นคน Kenji เขาเล่นผมก็เลยอุ้ยมันน่าสนใจดีว่ะเลยลองมาเล่นดู เอาวะเห็นว่ามันเล่นยากสุดๆยากสุดตีนไปเลย แล้วตัวถ้าใครอยากมาซิงี่เง่าชิบหายเลยโอเคถ้าผมจะลองเล่นดูแล้วกันนะครับ อ่าโอเค เกมมึกพ่อ โอ้โห รูปบ้านมัน simple มากอะแต่ดูรวยมากเลยเนี่ย
Wake up, dear. Today is a huge day. Up, up.
วันนี้เป็นวันสำคัญนะเว้ยลุกขึ้นลุกขึ้น ไอ้เหี้ย
Past noon. You need to hurry, dear.
ต้องรีบได้แล้วนี่เป็นสายแล้วนะเว้ย สามโมงสี่เก้าโอเค แฮนด์โหมด right button ยาวไปไม่อ่านนะครับ โอเคนี่เราก็ เราก็เริ่มเล่นกันเรียบร้อยแล้ว โอ้โหโอเคแป๊บนึงมันจะกูทำอะไรวะ กด A กับ D ใช่ไหม หน้าเราแบ๊วใช่แหละ <laughs> หน้าโคตรแบ๊วเลยโอเค อืม pause game ให้กด yes สี่นะ keep going กดเมาส์ซ้าย กดเมาส์ซ้ายเพื่อขยับเท้าซ้ายครับ เท้าซ้ายกูไหนวะ โอเค ให้กดเมาส์ซ้ายแล้วก็เลื่อนเมาส์ไปข้างหน้าเลยครับเราเดินไปข้างหน้า ปล่อยเมาส์ซ้าย มันจะไปแบบนี้โอเค ก้าวเท้าลง โอ้โหชี้ โอเค เดินไปที่นาฬิกาปลุกนะครับ โอ้โห ท่ายืนอะไรแบบนี้ท่ายืนมันสติงกระดิ่งแมวจริงเลย โอเคแป๊บนึงโอเคเราต้อง ไปที่นี่คือนาฬิกาปลุกนะครับ กดเมาส์กลางเพื่อใช้เป็นมือสินะ โอเคแป๊บนึงกด spacebar ก็ได้ โอเค แล้วก็เป็นนาฬิกาปลุกแล้วเรียบร้อย เขาโอ้โห มีโฉบเป็นงูเหลือมเลย โฉบเป็นงูหลามเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยคือเด็กคือเด็กคือเด็กเออนะครับ โอเคเรียบร้อยครับเปลี่ยนเป็นโหมดตีนต่อ โอเค เราก็ยังถือของอยู่นะครับ โอ้ย เฉียดเลย โอ้โหพอวะ อันนี้กูทำอะไรเลยเนี่ย แป๊บนึง เออ อันนี้กูไปไหนต่อมาเนี่ยอ๋อโอเค Red Makeup Kit กล่องแต่งหน้าสีแดงไปโลด โถ มันเดินแบบเป็น มันเดินแบบเป็นผู้เป็นหมึกไหนไม่ได้ได้ไงวะ โอเคแดกแม่งเลยเป็นไม่ใช่ละ เป็นทิ้งนะ โอเคเข้าใจเออ ต่อไปก็ยังไงนะวะ โอเค หมึกพ่อง โอ้โหดูเราสิ การขยับเคลื่อนไหวดีมีประสิทธิภาพมากเลย ดูสิ มือมันเป็นงูหลามเลย อ่ะโอเค ปึ๊บ Grab your journal หยิบบันทึกประจำวันเรามาปิ้งนั่นเลย โอเค เราก็อยู่โต๊ะทำงานครั้งหนึ่งเอ๊ะห้องนี้มีโต๊ะทำงานด้วยเหรอวะ แล้วมือมันจับปากกาได้ไงอ๋อ เขียนเชี่ยอะไรอยู่มันก็ไม่รู้โอเค skip แม่งเลยไม่ต้องอ่านนะ Objective Update Escape Yes สี่เพื่อเช็ค journal ของเรา <coughs> อืม Banana from kitchen Suit from living room Octopus down from kitchen room Bring the mannequin เฮ้ยบิวนี่วะโอเคเดี๋ยวเราต้องไปเอา เอิ่มกล้วยที่ห้องครัวก่อนนะครับ ห้องครัวไหนวะ Where the fuck is kitchen room วะ เออโอเค อันนี้ ดูท่ามันดำๆมากเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้โห นี่คือห้องครัวของเรานะครับ มันเป็นห้องครัวที่เหี้ยมาก ยอมรับได้ตรงๆเลยว่าเป็นห้องครัวที่เหี้ยมากเลย โอเคครับ เปิดตู้เย็นโว้ยเย็ด เนาะโอ้โห มันยึดติดอะ เนาะมันยืนมองไปวะ ดูสิ มาทำแทนกูได้มามาทำแทนกูได้มามาได้มามาได้มามาได้มาโอ้โหสัตว์แขนเป็นงูเหลือมเลย ดูดิ ดูสิมึงมึงให้กูทำอะไรวะเนี่ย เออ Clear off the red counter Clean out the fridge เป็นทิ้งทีละชิ้นสินะโอ้โหเชี่ย ถ้าใครรู้ถ้าใครเคยดูกันดั้มคนเดียวรู้จักกันดีนะกันดั้มนาตาโกะแม่งมีหนวดที่ดึงเนี่ย เอ้ย เฮ้ยมันมาหามังกรอยู่วะ เอ้ยไปไกลไปเยี่ยมมาก โอ้โหใช่ โยพิซซ่าเป็นอะไรเลยวะเนี่ยโอ้โหมีพลังจิต วิดโด หมึกพ่อ วิดโด จะมาว่าขึ้นยากซะแหละตอนนี้นะโอเค มันจะใช้เวลาการปรับตัวสักจี๊ดหนึ่งกับเกมนี้ ใช่ไหม โอ้ยหมื่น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 ขึ้นมาเลย เฮ้ยมันขึ้นวะ มึงทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพกว่ากูทำไมมึงไม่ทำแทนกูวะไอเมีย เอ้ย เชี่ยติด โอเค เฟิร์สมันก็จะเป็นกันดั้มนะแต่โคเชี่ยไม่ถึงอีก โอเคไป ดำดำเข้าไป เอ้ยมันขึ้นไงวะ อืมมาไงมาเออ ไกลแล้วไกลแล้วเอ้ยได้แล้วเนี่ย ดูเหมือนไหมเนี่ย งงงนะครับ โอเค โชว์ นี่ก็เป็นกันดั้มนาตาโค ใช่ละ คนละเรื่องละ โอเคอ๋อโอเค กดที่ขวาเพื่อยกมือขึ้นนะ ไม่ ปรับระดับความสูงได้ เยี่ยม
Well, now the fridge is empty.
เยี่ยม
That's good, right?
มันพูดอะไรมันก็ไม่รู้เรื่องเลย โอเค ภารกิจต่อไปก็คือ เอาจานใส่ในอ่าง เฮ้ยแล้วมึงไม่เล่นเหรอวะไอ้น้าปลาหมึก งานปลาหมึกหรือปลาจวดวะ แขนมึงใช้งานได้ดีมีประสิทธิภาพมาก โอ้โห เอาเลยสองแพนด้า แขนมึงกาชิบหายเลย อ๋อเอชโอเค ใช่ไหม มันโฉกเป็นหนังสัตว์ประหลาดเลย เฮ้ย ชี้เบี่ยงเข้าไปเลย โอ้โห เข้าเลยเว้ย อี ขอบใจ เอามาใส่เนี่ย เอ็มโอเค ก็ โอเค โอ้โห มึงจะเซียนเกินไปแล้ว มึงจะเซียนเกินไปแล้ว โอเค นั่น สำหรับคุณพ่อปลาหมึกแล้วมันเป็นอะไรที่ยากมากที่เราจะใส่ไว้ในนี้ สำหรับกูด้วย บ้าแล้วยากชิบหายเลยโอเค เอาลงไปแล้วหนึ่งชิบหายทำไงดีกันเนี่ยกู เฮ้ย เอาไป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  โอเค อะไรวะเนี่ย จะใส่ตัวนี้ให้หมดนะ โอ้โหใช่ ใช่ไหม เฮ้ยรับทันนะครับ รับได้รับได้
The dishes are so sparkling clean. Thank you.
พวกวันนี้มันเยอะเย้ยกันใช่ไหมเนี่ย โอเค
Are you ready for our romantic evening?
บนอะไรนี้เนี่ย โอเค เรียบร้อย แล้วก็ สลับกันหมดส้นตีน อ้าว โอ้โห เยส เจ๋งว่ะ แค่เดินผ่านก็หายไปภายในพริบตาเอา
I guess could be interpreted as cleaning.
ไป ปั๊ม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  จึง พีซี Clean up your red counter โอ้โหเฮียอันนี้กูถนัดเลย
Oh my! When are you going to give me the number of your yoga instructor?
เฟียงทิ้งเนี่ย กูตัดคอไม่เป็นกูเฟียงเป็นอย่างเดียว เอ ไป เอ โอ้ยเชี่ยโคตรสะอาดเลย อ่ะโอเค
Good job, dear.
เรียบร้อย ใช่ไหมในสุด episode ต่อไปไว้ที่หลังกันแล้วกันนะครับ เจอกันใน part ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้โหเฮียขอพักทำสมองแป๊บนึง